เอายังอ่ะสวัสดีครับ อันนี้มีของเข้ามาเติมแล้วนะครับผมเข้ามา
นานแล้ว
มาเติมนะ
ดับเบิลเบล
ใช่ครับ
ของเข้ามาเติมสต็อกแล้วนะครับ
มีพวกไฮคาปาก๊อกสิบเก้าสิบแปดถ้าเข้ามา ของผมผมไม่มีราคานะชาร์จแบตก่อน
เยอะเลย
อันนี้ก่อนแล้วกันจากไฮคาปาตัวนี้เจ็ดเก้าห้า
เอาหนึ่ง
วาย นะครับ เป็นตัว two-tone เงิน
เป็น Infinity ถูกไหม
ใช่ครับ Infinity
อ่าอีกด้านหนึ่งอ่าให้ดูงานนะ เฮ้ยตัวนี้ศูนย์มันเป็นศูนย์สีเขียวแล้วเหรอ
ใช่ครับ เป็นสีเขียวแล้ว
รุ่นใหม่ใช่ไหมราคาอะไรพี่ฟ้าตัวนี้
ตอนนี้ทำโปรอยู่สองพันเก้า
อันนี้อยู่ สองพันเก้า ครับ
อ่าตัวสีเงินนะ
เจ็ดเก้าห้า วาย แล้วก็มาเป็นตัว
แล้วถ้าสีดำล่ะ
เจ็ดเก้าห้าขีดหนึ่ง
ดำกับสีทองทำไมมันเท่ากันเลยวะสองพันเจ็ด
อ่า
ศูนย์เป็นสีเขียวหมดแล้ว
โอเค
ตัวนี้
ราคา
สองเจ็ด
อยู่สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดเหรอ
เท่าโปรอ่ะ
เออถูกนะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรูปราคาอยู่ท้ายคลิปด้วยครับเดี๋ยวลงให้
แล้วก็เป็นตัว เจ็ดเก้าห้าธรรมดาตัวนี้เป็นสีทอง
ครับ ก็ราคาสองพันเจ็ดเหมือนกันเห็นพี่ฟ้าบอก
สองพันเจ็ดเท่ากัน
อันนี้แจ้งนะครับว่าของเข้ามาแล้วนะของเข้ามาไม่เยอะนะรีบมาเอาเลยครับ
ครับ
ถัดมาเป็นอันนี้เลยจอห์นวิกเลยเอาตัวนี้ที่ถามหากันมา
ตอนนี้เลยครับตัวนี้ สามศูนย์สาม
ใช่
ไฟเบอร์
ตัวนี้ภาคสี่พี่ไวเปอร์
ถามถามหากันมาเยอะนะครับ
ครับ
ราคาก็ถูก
มองของมาแล้ว อ่ะตัวนี้ครับให้ดูงานก่อนนะครับ ศูนย์สีเขียว Double Bell สามศูนย์สามราคาพี่ฟ้า
แบงค์เทาสามใบ
สามพันถ้วน
แบงค์เทาสามใบก็สามพันถ้วน
ครับผม
โอเคเดี๋ยวนี้มีเล่นมุกนะ <laughs>
แล้วก็เอาบาริต้าแล้วกันมา
ใครชอบเสียงหัวเราะพี่ฟ้าขอกดไลค์หน่อยครับ
เอ็ม เก้าสอง ตัวนี้รหัสเจ็ดสามหกครับทารัสใช่ครับ
เทารัดป่ะ โลโก้เป็นเทารัดป่ะอีกด้านอ่ะ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรเทารัดเหรอหรือเทายัด
ครับ
อีกด้านเนี้ย
เทารัดเหรอ
อ๋อ
เทารัสเทารัส
เทารัดไม่ใช่เก่ารัดนะ โอเคเทารัดเท่าไหร่พี่ฟ้าตอนนี้
สามเท่าเดิม
สองพันสามครับ
โอเคราคาเดิมราคาเดิม
แล้วก็ก๊อกสิบเจ็ด
สองสิบเจ็ด
ตัวนี้เจ็ดสองหนึ่ง
โอเค
เจ็ดสองหนึ่งเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่พี่ฟ้า
เท่าเดิมสองพันสาม
สองพันสาม
โอเคก็คือของเท่าเดิมหมดเลยแต่ของเข้ามาเติมอีกหลายรุ่นหลายแบบ
ครับ ซื้อมาเพิ่มตัวนี้เจ็ดเจ็ดสี่เป็นก๊อกสิบแปด
อ้าวตัวนี้มาแล้วครับผมเจ็ดเจ็ดสี่บาเรอะไรนะก๊อกออโต้
อ่าใช่ครับ ก๊อกออโต้ครับตัวนี้
สิบแปดใช่ป่ะ
สิบแปดสี่
โอเคอีกด้านหนึ่งอันนี้ปรับออโต้ได้นะ
ของระบบ
เท่าไหร่พี่ฟ้าเจ็ดเจ็ดสี่
แป๊บนึงนะยังหาไม่เจอเลย
เจ็ดเจ็ดสี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองพัน
สองพันห้าป่ะ
สองพันห้าป่ะ
ไม่แต่มันก็ไม่ได้ส่งมาฉันเหรอเออ
แล้วก็ถัดมาเป็นนี่เลยต่อเลยเจ็ดสองสาม วาย ก็ได้ต่อไปเลยเรียงมาเลย
อันนี้เป็นตัวเจ็ดสองสาม วาย สีเงินครับ
อ่าตัวนี้
โอ้
หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะสีเงินใครชอบสีเงินนะครับก็มาด้วย
ครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเท่ากันมั้ง
เท่ากันสองพันห้าเอง
สองพันห้าครับ
โอเคถัดไป
สีดำมาเจ็ดสองสาม
อือหือ
สีดำตัวนี้ก็
สีดำก็เท่าไหร่สองพันสาม
ถูกหน่อยตัวนี้สองพันสาม
สองพันสามราคาโปร โอเค
แล้วก็มาเป็นก๊อกสิบเก้า Gen สี่
เฮ้ยอันนี้มาแล้ว
มาใหม่เจ็ดเจ็ดสองใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดสองครับ
ตอนนี้คนตามหากันเยอะอยู่นะมาแล้วนะ
Gen สี่
สองพันห้าตอนนี้สองพันห้า
ตัวนี้อยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ
โอเค ถัดไป
มาเป็นซิก
ไอ้ก๊อกก่อนดิก๊อกที่หกอ่ะ
อ่า
เป็นล็อกก่อนเป็นล็อกก่อน
อันนี้ก๊อกยี่สิบหก Gen ห้า
อ่า ตัวนี้ก็มาแล้วเอ้ยเจนห้าด้วยเหรอขอดูดิ
ราคาเท่าไหร่พี่หลุย
ครับผม อืม
อ่าใบเทาใบเทาสองใบใบแดงสี่ใบ
อืม
สองพันห้า
สองพันสี่เองน้องสี่ใบ
สองพันสี่
เล่นมุกปะครับถามจริง เขาบอกสี่ใบมึง <laughs> สาม
ห้าใบเลย
สองพันสี่นะครับโอเค
สองพันสี่
ใช่
เอามาซิกแล้วกันเอา
อ่ะซิกก็ซิกเลยอ่ะ
ไล่ลงมามัน ตามแถวแล้ว ตัวนี้รหัสมันเจ็ดเจ็ดแปดครับ
อ่าดับเบิล
ซิก
อ้าวแล้ว
เบล
สองสองหก
พี่ต้อมเขียนผิดเหรอ
เจ็ดเจ็ดแปด อ่ะซิกเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดอยู่สองพันหก
สองพันหกครับ ตัวนี้ซิก แล้วก็มาเป็นตัวหนึ่งเก้าหนึ่งผสมกับซิก เจ็ดแปดห้ารหัส
แปดห้าอยู่
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครึ่งลูกได้ป่ะลูกควบได้ป่ะ
ไปเจนเหรอ ห้าสิบพี่หลุย
สองพันห้าร้อยห้าสิบครับตัวนี้
ครึ่งอันนี้ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งนะมันมีครึ่งเศษมาอยู่
อืม
แสนอะไรวะ
เศษห้าสิบบาท แล้วก็มาตัว
ดีออนิก ใช่ป่ะ
สี่จุดห้าเหรอ
ดีโทนิก
เจ็ดเก้าเจ็ดขีดหนึ่ง
สีเงินเงินตีเท่านี้สีเงินอีกด้านนะไม่เป็นไร
สีเงิน
ก่อนได้
โอเคเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่สองพันหกครับ
โอเค
อ่า
แล้วก็สีดำ
แล้วก็มาเป็นสีดำตัวสุดท้าย ตัวนี้เจ็ดเก้าเจ็ดธรรมดา
อืมเท่าไหร่
ตัวนี้สองพันห้าร้อยครับ
โอเคแล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะลงรูปกับราคาท้ายคลิปให้อีกนะครับ
มันยาวเลยเนาะ
อ่าปืนยาวปืนยาวเข้ามาหลายรุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวทำให้คลิปหนึ่งแล้วกันนะสนใจไหมไหน
มาที่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับชั้นสองห้อง บี สองแปดร้านฝานะบีบีกันลืมไป
เออ
ลืมแจ้งร้าน
อยู่ก็ดูดูตะโกนมาอะไรของมันวะ เออ
ลืมลืมก็ลืมบอก
ลืมบอก ลืมบอกร้านอบอกแต่ห้าง
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลูกค้าไปซื้อที่อื่นไง
ก็ความมั่วเลยเนี่ย
โอเคโอเครู้เรื่อง
ก็ลืม
โอเคนะหมดแล้ว
เออโอเคนะ
โอเคนะของมาตามนี้เลยนะครับแล้วมีรูปถ่ายคลิปอีกนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคไปก่อน
สวัสดีครับมาสหาย
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. Everything you said, I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny Dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Every time you move, you're looking like you're dancing. I think that you could have it.
Oh.
Everything you do, I wanna do it with you. Don't ever wanna miss you. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head.